เมื่อความท้าทายครั้งใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นณภูเขาน้ำแข็งที่แอนตาร์กติกา ต้องบอกทุกคนเลยนะคะว่านี่คือ EP ที่ 2 แล้วนะสำหรับการปีนเขาครั้งแรกของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่บนภูเขาหิมะ ที่ทุกคนคิดว่าน่าจะท้าทายที่สุดตอนนี้นะคะ เราขึ้นมาถึง base camp ที่ 1 แล้ว ขอดูแผนที่นิดนึง นี่เลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปถึงที่ที่สูงสุดของเทือกเขาแห่งนี้ เราจะต้องผ่านทั้งหมด 4 แคมป์ด้วยกัน และตอนนี้เราอยู่ที่แคมป์ที่ 1 ซึ่งก็แปลว่าเรายังมีอีกหลายความท้าทายกว่าที่เราจะเข้าไปถึงจุดสูงสุดของที่นี่ ภารกิจของวันนี้ก็คือ เราจะไปที่แคมป์ที่ 2 ให้ได้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แคมป์1ซึ่งผ่าน base camp มาเมื่อครั้งที่แล้ว สามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้ หลังจบคลิปนี้ค่ะ เอาล่ะ วันนี้เราพร้อมมากที่จะปีนเทือกเขาหิมะสุดแสนอันตรายแห่งนี้ค่ะ และอุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็มีวิทยุ แผนที่ ขวดน้ำ ซึ่งตอนนี้น้ำเต็มขวดเลยค่ะ สามารถดื่มได้ทำให้ปริมาณน้ำในร่างกายของเราเต็ม 100% แล้วก็สามารถเติมน้ำในขวดได้ด้วยนะคะ ไฟฉายเวลาที่เราปีนเขาตอนกลางคืน มียาหากว่าเราบาดเจ็บ แล้วก็พลุ แล้วก็ Energy Bar ค่ะ เอาล่ะ พร้อมแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ -48 องศาเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะหนาวทีเดียวโอ้มีป้ายเตือนบอกว่ามีลมพัดแรงนะคะ ค่อนข้างอันตรายนิดนึง โอ้โห เป็นอันตรายจริงๆค่ะทุกคน เราจะผ่านด่านแรกไปได้ไหมเนี่ย ฮึบ โอ้โห เพื่อนข้ามไปได้แล้วเหรอ เย้ ผ่านมาได้แล้วค่ะ อุ๊ย โขดหินตรงนี้มันแคบมากๆนะคะ จะต้องระวัง อุ๊ย มีเพื่อนตกลงไปด้วย ตรงนี้ก็อันตรายนะคะ บันไดมันขาดค่ะทุกคน โอ๊ย โอ้โห เรียบร้อย ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ มา เพื่อนคนไทย เราก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะ ด้านหน้าเหมือนจะมีอะไรอีกแล้ว บันไดน้ำแข็ง บันไดน้ำแข็งจะต้องกระโดดตลอดระยะการปีนนะคะ เดินเฉยๆไม่ได้ โอเค ฮึบ โอ้โห ต้องกะจังหวะดีๆมากๆเลยนะเนี่ย ใกล้จะมืดลงแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา 5:30 นะคะ เป็นช่วงเวลากำลังเย็นๆเลยค่ะ ดูเหมือนว่าเราจะมาผิดทางแล้วหรือเปล่า เขาให้ลงด้านล่างนะคะ โอ้โห นุ่น เจอแล้วค่ะ เฮ้ย เริ่มมืดขึ้นแล้วค่ะ ถ้าตกลงไปอีกเนี่ย มีหวังบาดเจ็บหนักแน่ ต้องกลับไปที่เบสแคมป์เพื่อซื้อยาหรือเปล่า ยาที่เราได้มาเนี่ย มันซื้อครั้งเดียวแล้วใช้ได้หมดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ โอเค มืดมากแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม เขาบอกว่ามีทางหนึ่งนะคะ ที่เป็นทางที่อันตราย แล้วก็อีกทางหนึ่งนะคะ ที่เป็นทางที่ปลอดภัยสำหรับเรานะ สามารถเลือกได้ทั้งสองทางนะคะ โห ทางนี้นี่มันแบบสนิมเขลอะเลยค่ะทุกคน น่ากลัวเหมือนกันนะ ไปดูทางที่ปลอดภัยกันเลยดีกว่านะคะ ทางที่ปลอดภัยจะเป็นยังไงบ้างนะ โอ้โห ทางที่ปลอดภัยก็ดูเหมือนไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะเนี่ย เราจะเลือกทางไหนดีคะ เลือกทางที่ปลอดภัย หรือว่าทางที่อันตราย <laughs> สำหรับนักปีนเขา beginner แบบเรานะคะ เราอาจจะต้องเลือกทางที่ปลอดภัยค่ะทุกคน เพื่อ save กับตัวเองมากกว่านะคะ ไปกันเลยดีกว่านะคะ ดูสุขภาพของเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วด้วยนะ โอ้ มันมีทางไปด้านข้างแบบนี้นะ แล้วก็ลงด้านล่างได้ด้วยเหรอ โอ้ยระวังนะเพื่อน มาเร็ว <laughs> เหมือนเขาต้องการหาเพื่อนอีกคนนึงที่เขาหล่นลงไปด้านล่างนะคะ แต่ว่าเขาน่าจะลงไปข้างล่างแล้วนะ อาจจะไปเจอกันข้างหน้าก็ได้นะ มีคนหล่นลงไปด้านล่าง แต่เราลงไปช่วยเขาไม่ได้นะคะ <laughs> อีกแล้วเหรอ อีกคนนึงแล้วค่ะ ตอนนี้เรากลับมาที่แคมป์หนึ่งแล้วนะคะ แต่ดูเหมือนว่าพายุกำลังมาค่ะ พายุหิมะนะคะทุกคน แต่ว่าเราต้องหาที่หลบก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มเดินใหม่นะคะ ที่นี่เลยนะคะ ขอแอบหลบพายุหิมะสักครู่ก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าพายุหิมะสงบลงแล้วเนี่ย เราค่อยกลับมากันค่ะ เหมือนว่าทุกอย่างจะสงบลงแล้วนะคะ ข้างนอกมีแค่หิมะตกแล้วค่ะ พายุหิมะหายไปแล้ว เรากลับมาปีนอีกรอบกันเลยนะคะ วันนี้น่าจะหลายรอบหน่อยนะ มาเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ ไป มีเพื่อนตามมาด้านหลังคนนึงนะคะ แต่ว่าเขาน่าจะติดอยู่ตรงบันไดตรงนั้นสักพักหนึ่งแหละ เดี๋ยวเขาคงกลับมาโอ้นี่นะคะ เป็นจุดที่สูงที่สุดนะคะ ของจุดนี้นะคะ เขาเรียกว่า Trans Antarctic นะคะ Trans Antarctic Mountain Mount Kirkpatrick นี่เลยนะ จะได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แต่เหมือนว่าจะมีพายุมาอีกแล้วนะคะเนี่ย ดูเหมือนแบบ <laughs> พายุรุนแรงเลยค่ะ ไปต่อกันเลยนะโอเค ขึ้นมาข้างบน โอเคค่ะ ตอนแรกเราหาตรงนี้ไม่เจอนะ หาจุดนี้ไม่เจอ ปีนบันไดตอนกลางวันค่ะ ก่อนหน้านี้เรามาตอนกลางคืนมันอาจจะยากนิดหน่อย และก็เป็นทางเลือกของเรานะคะ ทางที่อันตรายหรือว่าทางที่ปลอดภัย ขอไปทางที่ปลอดภัยก่อนนะคะ โห ตรงนี้ก็มืดอีกแล้ว ใช้ไฟฉายสักหน่อยนะคะ โอเคมา เมื่อกี้เราหล่นไปอีกแล้วรอบหนึ่งนะ คราวนี้เราจะขออีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ โอ้โห พระจันทร์สวยเชียว โอ้มืด มืดตื้อๆเลยค่ะ เฮ้ย โอเค มันพอดีมันมืดมากนะคะ อันนี้มันมีลูกศรบอกว่าให้ชี้ไปทางนี้ค่ะ ห้ามไปทางโน้นนะคะ โอเค ขึ้นมาได้แล้วค่ะ โอเค น่าจะเป็น ภูเขาที่มีแต่ก้อนเมฆนะคะ โห มันอันตรายน่าดู มืดมาก แถมยังมีแต่เมฆ มีแต่หมอกอีกด้วยค่ะ เดินไปตามทางนะคะ เราน่าจะปลอดภัย มีเพื่อนอยู่ตรงนี้คนนึงค่ะ เขากำลังทำอะไรของเขาก็ไม่รู้นะ ไม่เห็นเขาเดินมาเลยอ่ะ อุ้ย นั่นมันแคมป์3หรือเปล่า ขอเข้าไปดูใกล้ๆนะคะทุกคน มีอะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้นะคะ Spawn Snowmobile นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เรามีรถแล้วนะ เราอาจจะต้องฝึกขับนิดนึงนะคะ โห นี่ไง ไปตามทางนี้เลย โอ้ ไปต่อกันเลยค่ะ การปีนเขาครั้งนี้มันสนุกมากเลยนะคะ โอ้โห โอ้โห คำเตือน ระวัง ขับช้าๆ ปัญหาก็คือขับช้าๆนี่แหละ ขับยังไม่ค่อยเก่งเลย จะให้ขับช้าๆได้ไงล่ะเนี่ย ถูกอ้า ดูเหมือนว่าเราจะประสบอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน มา ขอไปต่อแล้วกัน ด้านล่างก็เป็นเหวลงลึกอยู่นะคะ เขาบอกให้ขับช้าๆ โอ้โอ้พระเจ้าพระเจ้า โอ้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 ต้องขับช้าๆจริงๆนะทุกคน ไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันปีนขึ้นไปได้ไหมเนี่ย สงสัยเราต้องเรียกคนมาช่วยแล้วค่ะ ต้องวอนิดนึงนะคะ ขอทีมช่วยเหลือนิดนึง ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครลงมาช่วยเรานะคะ อาจจะมีทางออกสำหรับเราก็ได้นะ หรือที่ใกล้ๆนะคะ ที่จะยังพอ ขึ้นไปได้นะ ฮึบ โอเค ขึ้นมาได้แล้วค่ะทุกคน จากบูสค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะคะ เราวิ่งได้อยู่นะ ถึงแม้จะไม่มีรถก็ตามนะคะ เฮ้ยทุกคน ข้างหน้าเรานะ มีเหมือนสิ่งมีชีวิตอยู่ด้วยค่ะ นี่ ตรงนี้มีนกเพนกวินด้วย เป็นนกเพนกวินจริงๆด้วยค่ะ ทำไมมันสะพายเป้ด้วยอ่ะ ไหนดู <laughs> เราเข้าไปใกล้เขาได้ไหมคะ นกเพนกวินสะพายเป้ด้วย โอ้ น่ารักมาก เปิดกระเป๋าได้เปล่า ตอนนี้เราเดินไปเรื่อยๆค่ะ มันน่าจะไกลอยู่อ่ะทุกคน เราไม่อยากกลับไปเริ่มต้นใหม่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นร้านโล่งๆนะคะ ไกลๆเลยอ่ะ ไม่รู้ข้างหน้าจะเป็นยังไงนะ รถของเราติดอยู่ในซอกเขา เสียใจมากนะคะ มาถึงจุดนี้เขาก็บอกว่าไม่สามารถที่จะเอาเจ็ตสกีขึ้นมาได้แล้วนะ ก็ต้องเดินทางกันต่อนะคะ มีแมวน้ำ ให้เรา ลงไปหรอ ชี้ลงไปข้างล่างนะ ดำลงไปนะคะ เราตามเส้นเชือกไปนะคะทุกคน แต่ว่าเขาบอกว่ามีแมวน้ำอยู่ในนี้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าเขาจะทำร้ายอะไรเราหรือเปล่านะ โอ้โห เขามีไกด์นะคะ เป็นทางให้เราว่ายตามไปนะ ไม่รู้ว่าเขาจะดื่มน้ำในนี้ได้หรือเปล่านะ ขอดื่มน้ำในนี้ดูสิ อ่ะ ดื่มน้ำในนี้ได้จริงด้วยค่ะ เป็นทางแบบยาวไกลเหมือนกันนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีแมวน้ำจริงๆด้วยอ่ะ เขาว่ายอยู่แถวๆนี้นะ อยากเห็นน่ะ แต่กลัวว่าจะเจ็บหนักอีก ขอว่ายไปใกล้ๆดูสิ เป็นตัวยังไง ฮัลโหล เจ้าแมวน้ำ โอ้ย ชนได้ด้วยค่ะ ไม่เป็นไรนะ อากาศจะหมดแล้ว เหลือแค่3จุดเอง อีกไกลแค่ไหนคะเนี่ย แคบลงเรื่อยๆนะ แล้วเราก็เหมือนอากาศจะหมดแล้วค่ะทุกคนต้องรีบแล้ว เฮ้ย เฮ้ย หมดยัง เอ้ย ใกล้ถึงแล้วค่ะ เห็นแสง เห็นแสงละ เห็นแสงละ โอ้ย อากาศหมดก่อน หมดแต่เล่นไปหน่อยนะคะเมื่อกี้ เดี๋ยวดำลงไปอีกรอบ ก่อนที่อากาศจะหมดนะคะ เดี๋ยวจะไม่เล่นกับน้องแมวน้ำแล้ว เขาบินไปบินมานะ แต่ว่าไม่ชนเรานะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยก็จะลดลงเร็วมากขึ้นนะ แล้วก็สุขภาพก็ลดลงเร็วมากขึ้นนะคะ อันตรายอยู่ เพราะฉะนั้นต้องรีบไปนะ ไม่รู้ว่าน้องอุ๋งเนี่ยบินเฉียวไปเฉียวมาเนี่ยทำให้เลือดเราลดได้หรือเปล่า แต่ว่าเมื่อกี้ลองเล่นดูแล้วก็เหมือนไม่ได้ทำให้เลือดเราลดลงเยอะนะคะ ต้องรีบไปแล้วค่ะ อากาศจะหมดแล้ว โอเค เหลือครึ่งหนึ่ง ยังพอได้อยู่ ยังพอได้อยู่ โอ้ย รอดปลอดภัยขึ้นมาแล้วค่ะ มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ น่าจะใกล้ถึงแคมป์2แล้วหรือเปล่า เย้ ที่นี่น่าจะเป็นแคมป์2นะคะทุกคน ว้าว แคมป์2จริงๆด้วยค่ะ เย้ มาถึงเรียบร้อย เดี๋ยวพักให้หายเหนื่อยก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปผจญภัยในเลเวลต่อไปกันค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ